DSI ส่งฟ้องดีเจแมน ใบเตย และพวกอีก หก คน จากกรณีคดีแชร์ Forex สาม ดี ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI นำโดยนายปิยศิริ วัฒน์วรางกูล ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ เปิดเผยความคืบหน้าการสอบสวนว่า พบการนำเงินไปลงทุนเทรดหุ้นในต่างประเทศจำนวนหนึ่ง แต่ไม่สูงถึงพันล้านแน่นอน ภายหลัง DSI รับคดีแชร์ Forex สาม ดี เป็นคดีพิเศษ โดยมีการออกหมายเรียกดีเจแมน พัฒนพลกุญชร ณ อยุธยา และใบเตยอาสยาม เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำในฐานะพยาน โดยพนักงานสอบสวนต้องการทราบถึงความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์โกธิ ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของทุนกิจแชร์ Forex สาม ดี ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเพจโหนกระแสได้โพสต์ระบุข้อความว่า DSI ส่งฟ้อง ดีเจแมน ใบเตย และพวกอีก หก คน ร่วมฉ้อโกง Forex สาม ดี หลักฐานชัด ชวนคนอื่นลงทุน ขอขอบคุณเนื้อหาข่าว สยามรัฐ